ง่วงหรือยังครับ วันนี้คงเหนื่อยมากเลยใช่ไหมหืม งั้นไม่ต้องฝืนแล้วนะ หลับตาสิ เดี๋ยวคืนนี้ พี่จะเล่านิทานให้ฟัง คืนนี้ พี่จะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างๆเธอ ไม่ไปไหนทางนั้นละ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่กว้างใหญ่ มีกระต่ายตัวหนึ่ง ที่มีความมั่นใจในความเร็วของตัวเองมาก ทุกๆวัน มันจะคุยอวดสัตว์ตัวอื่นว่า ในป่าแห่งนี้ไม่มีใครวิ่งเร็วไปกว่าฉันหรอก ฉันนี่แหละเร็วที่สุดในป่า สัตว์ทั้งหลายตัวก็ฟังแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายมาก แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่เคยถอย นั่นก็คือเจ้าเต่า ถึงจะเดินช้า แต่ก็มีหัวใจที่มั่นคง วันหนึ่ง เต่าทนฟังไม่ไหว เลยพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่าย ถ้างั้น เรามาวิ่งแข่งกันไหมอ่ะ เจ้ากระต่ายได้ยินแล้วก็หัวเราะเสียงดัง ฮึเจ้าเนี่ยนะ จะมาชนะฉันได้ ช้าเป็นเต่าแบบเนี้ยนะ มุฮ่าฮ่า ฟังแล้วเหมือนใครบางคนเลยใช่ไหม ที่แบบชอบแกล้งพี่เรื่อยเลย <laughs> ใช่สิ ชอบหาว่าพี่ช้าใช่ไหมล่ะ เออ กว่าจะลงคลิปได้ หายเป็นเป็นเดือน ก็ติดงานนี่นา มามามาเล่าต่อ เล่าต่อ <laughs> การแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งออกไปด้วยความเร็วสุดตัว ทิ้งเต่าไว้ไกลลิบเลย พอหันกลับไปมองก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่าแล้ว โอ้ยง่ายจริงๆ แบบนี้แค่พักงีบก็ยังชนะได้แน่ๆเลยอะ ว่าจบแล้ว กระต่ายก็ล้มตัวลงนอนใต้ร่มไม้ หลับสนิท ส่วนเจ้าเต่าถึงจะช้าแต่ก็ไม่หยุด มันก้าวขาทีละก้าวทีละก้าว ช้าๆ แต่มุ่งมั่น มัน ไม่ยอมหันหลัง มันไม่ยอมถอยกลับ แต่ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เดินต่อไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไป กระต่ายก็ยังหลับไม่ตื่น เต่าก็เดิน ซ้าย เดินขวา เดินซ้าย เดินขวา เดินไปเรื่อยๆ จนในที่สุด มันก็เข้าเส้นชัยไป สุดท้ายผู้ชนะก็คือเต่า มันไม่ได้ชนะเพราะความเร็วนะ แต่เพราะว่ามันไม่เคยหยุดพยายาม เห็นไหม บางครั้งความมั่นคงสำคัญกว่าความเก่งกาจ เหมือนพี่เลย พี่เนี่ย มีความมั่นคงกับหนูตลอด พี่เนี่ยรักหนูตลอดจริงๆนะ พี่เนี่ยไม่เคยไม่เคยเจ้าชู้เลย จริง <laughs> เฮ้ยจริงจริงจริง ถึงพี่อาจจะไม่เก่งทุกอย่างนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องดูแลเธอ พี่จะไม่มีวันหยุดเดินไปข้างหน้าเลย จริงๆนะ เอาละ นิทานก็จบแล้ว ได้เวลานอนแล้วคนเก่ง พักผ่อนนะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะ พี่อยู่นี่ พี่อยู่ข้างเธอเสมอ ฝันดีนะครับ คนเก่งของพี่ จุ๊บเหม่งทีนึง <laughs> เดี๋ยวคืนนี้พี่คอยกล่อมให้เธอฝันดีเอง ฝันดีนะ